CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังสวัสดีป้าหมูด้วย
สวัสดีจ้า
มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Cinema Cafe สัปดาห์ใหม่
อ่า ค่ะ อ่า
ผ่านไป
อ่า
ก็ยังอยู่ในเดือนมกราคมนะซึ่ง
เอออากาศเย็นสบายเนาะ
ใช่คิดว่าน่าจะเย็นไปยาวๆนะเท่าที่ดูเท่าที่เช็ค
เออ อืม
อุณหภูมิ
เออเออใช่
ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี่โอ้โหหนาวเลยนะ
อืม
เลขไม่ถึง25ตอนเช้าอ่ะประมาณ 20 21นี่คือเย็นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใส่เสื้อขนเป็ดอยู่ในบ้านอ่ะตลกนะ
โอ้ เปิดมาโฮมสตูดิโอที่บ้านป้าหมูนะคะตกใจมากป้าใส่เสื้อขนเป็ด
<laughs>
งงมากว่าเอ๊ะนี่เราอยู่ประเทศเดียวกันหรือเปล่า
หนาว
นะ ช่วงแต่จริงๆช่วงกลางวันเขาก็มีแดดอยู่ก็มีแดดนะแต่ว่า
<laughs> เออแต่ลมมันเย็น
แต่เช้าเนี่ยเช้ากับกลางคืนเนี่ยเย็น
เออ โอ้เยือกอะ
นะคะ ก็จะอาบน้ำแค่วันละครั้งคงไม่เป็นไร
เนาะไม่ถือสา
ทำตัวเหมือนฝรั่งทำตัวเหมือนชาวตะวันตกที่เขาอยู่ในแบบ
เออ เออ
เมืองหนาว
<laughs>
นะคะก็อ่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ของดิฉันเนี่ยจะเป็น ภาพยนตร์เก่า
อืม
นะเก่ามากเลยปี 2005
สัปดาห์นี้เราจะแข่งกันเก่า
แข่งกันแก่ ดิฉันยังไม่หายดีนะยังคงไออยู่
<laughs> อ่าอ่า
คลกๆอาจจะแบบ ทำสร้างความลำบากให้คุณผู้ฟังนิดนึง
อืม
นะก็วันนี้เป็นภาพยนตร์เก่าเป็นภาพยนตร์จากประเทศเกาหลีนะคะ
อืม
ชื่อว่า The ขอโทษ A Bittersweet Life
เออ
นะผู้กำกับคือคุณ Kim Jee-woon ที่มาดูเนี่ยสารภาพว่าตามพระเอกเข้ามา
เออ
เพราะว่าก่อนช่วงปิดปีใหม่อ่ะมันหยุดยาวเนาะก็นั่งดู Squid Game กับลูกชาย
อืม อืม
เพราะว่าลูกชายเนี่ยเขาก็ดู Squid Game กันมาตั้งแต่ตอนแรกแต่
เหรอเธอเธอให้ลูกชายเธอดูหนังโหดมากนะ
แอบโหดนะว่ามัน ใช่มันโหด นะแต่ก็
เออ
อธิบายลูกแหละ
เออ
นะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ก็ลูกโตแล้ว
อืม
นะก็พอเขาเห็นฟรอนต์แมนเนาะในเรื่องอ่ะใน Squid Game อ่ะก็คือคุณ
อืม อืม
นักแสดงนะในดวงใจของคุณป้าเรานี่เองนะก็คือคุณ
อ่า
Lee Byung-Hun นะซึ่งจริงๆคุณ นักแสดงท่านนี้ก็จะเรียกว่าอะไรก็เป็น เหมือนสรพงษ์บ้านเราไหม อาจจะยังไม่แก่เท่านั้น
อืม ไม่รู้เหมือนกันแต่แบบเขาเออเนาะใช่
แต่คือ ดิฉันว่าเขา โลดแล่นมานานอะ
เขาเก๋าอ่ะเขาเก๋าอ่ะ
เพราะเขาอยู่มา
อายุ50 กว่าแล้วอ่ะเออ
ใช่ แล้วดิฉันรู้จักเขาจากเรื่อง Mr. Sunshine ซึ่งก็เป็นซีรีส์เกาหลีที่เคยมารีวิว
อืม ท้ายๆที่เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ
ตอนอายุ
จะ 50แล้วมั้งคิดว่าเออ
ใช่ ตอนอายุมากแล้วเนาะแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเหมือนย้อนความ เพราะว่าช่วงกระแสที่
อืม
Squid Game ดังอะ่ะ
เออ
เหมือนก็จะมีคนพูดเรื่อง Frontman เยอะนะ แล้วก็คนก็จะเหมือนไปตามดูผลงานของ
อืม
Frontman เก่าๆดิฉันก็ไปดูก็อยากรู้เนาะ
อ่า อ่า
ก็เลยไปลองตามดู ก็มาตามดูเรื่อง
เออ
A Bittersweet Life ก็ชอบนะ เพราะมันก็เป็นแบบแอคชั่นเลือดสาด
โอ้ โอ้
แบบกระจายแล้วก็แต่เขาก็ถ่ายสวย
อืม
แล้วก็จะมีมุมที่แบบ
มาก
ยิงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคือคุณนักแสดงเขาก็อยู่ในวงการ
อืม
แอคชั่นดราม่ามา แล้วพอมาอยู่ในเรื่อง
ค่ะ
Squid Game ก็รู้สึกว่ามันก็ คือมันก็สนุกเหมือนกับคนเราก็ติดตามนักแสดงมา เหมือนป้าจะพูดอะไรยังไม่พูด
เปล่าที่กำลังรู้สึกว่าแบบเขาเล่นชิวๆอ่ะ
ในเรื่องไหนใน
ใน Squid Game
ดู
รู้สึกอย่างนั้นนะเหมือนเขา
บทอ่อน
top form มาตลอดอยู่แล้วอ่ะเออ
ใช่แต่ว่าเรื่อง A Bittersweet Life เนี่ยก็คือว่าปี 2005 ย้อนความไป โอ้โห
อืม กี่ปีอะ
20 กว่าปีนะ หน้าตึงเลย
ใช
นะห่น้ายังตึงเพราะว่าพอมาดู Mr. Sunshine Squid Game ก็จะมีริ้วรอยแล้ว
ริ้วรอยแล้วแต่เออตามวัย
ก็ตามวัย จะไม่ให้มีเลยก็คงจะแบบเกินไป
มันอืม
แต่ท่วงท่าลีลาเนี่ยมันแน่นอนแบบมัน
โอ้โห
แหลมมากนะมันแบบจึ้งมากนะ
อืม อืม
ก็ดูเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบแอคชั่นดราม่าเลยแล้วก็เป็นเล่นอยู่คนเดียวอะ่ะหมายถึงว่าบทนำบทอะไร
อ่า
นะก็คือเขาเนี่ยเป็น มาเฟียหนุ่มมาดนิ่งในเรื่องชื่อคิมซันวู
อ่า อืม
ก็เป็นมือขวาของหัวหน้าแก๊งอ่ะหัวหน้าแก๊งในประเทศเนาะ
อืม อืม
ซึ่งหัวหน้าแก๊งก็คือประธานคังนะนักแสดงที่มารับบทเป็นประธานคังก็คือคุณคิมยุงโช
อืม
ซึ่งเหมือนกับว่าก็ทำงานรับใช้ประธานมาตลอด
อืม
นะในหนังเนี่ยประมาณ7 ปี แบบซื่อสัตย์สั่งอะไรก็ได้เป็นมือขวา
มือขวา อ่า
สั่งอะไรก็จะได้อย่างนั้นสั่งให้ไปเก็บคนนั้นเก็บคนนี้คอยดูแลกิจการอะไรได้หมด
อ่า อ่า
นะอยู่วันดีคืนดีประธานก็บอกว่าฉันจะต้องไปทำงานที่เซี่ยงไฮ้
อืม
แต่ว่าเนี่ยอยากให้ไปฝากดูแลแฟนสาว
อืมอืม
แล้วก็พูดเองด้วยนะว่าแฟนตัวเองเป็นเด็กสาว
อ่า
แย่หน่อยนะเรามีแฟนเป็นเด็กสาวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบก็บอกว่าฝากไปดูแลหน่อยแล้วก็พูดทำนองว่า
อ่าอ่า อ่า
มีกลิ่นว่า เด็กแฟนตัวเองอ่ะ
จิก
มีกิ๊กมีชู้
อืมอืม
ถ้ารู้ก็ให้กำจัดเลยนะ
เจ็บไอ้คนนั้นเลยใช่ไหม
เก็บทั้งคู่
อ๋อเหรอเก็บทั้งคู่เลยเหรอ
ในหนังอะนะเก็บทั้งคือมีความรู้สึกว่าโอ้โหประธานทำไมโหดขนาดเนี้ย
เออ โอ้ เออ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 
ใช่ไหมซึ่งแฟนเด็กสาวที่ว่าเนี่ย
อืม
ในเรื่องชื่อฮีซูนะนักแสดงที่มารับบทก็คือคุณชินมินอาซึ่งป้าบอกว่า
อ่า อ่า ก็ชอบดูดูเขาตั้งนานละ
ก็แบบ เขาก็อยู่ในแวดวงนี้มาเนาะอย่างว่าหนังมันเก่าแล้วนะ
น่ารัก เออ เออ
แล้วก็แต่ดิฉันแค่คือพล็อตเรื่องมีแค่นี้
อ่า
ใช่ไหมแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แน่นอนมันเดาง่ายมากว่ามาเฟียหนุ่ม
อ่า
พอไปเจอแฟนเด็กแฟนสาว
มัน spark พลึบเลย
แค่มองหน้าเนี่ยดิฉันก็งงนะในเรื่องคือแค่มองหน้าแล้วในเรื่องเนี่ยนะ
โอ้โห อ่า
คิมซันวูเนี่ยมานิ่งมากคือดูไม่ออกว่าแต่
รักหรือไม่รัก
อาจจะดูที่ลูกตาได้นะอาจจะดูที่แบบ
อ่า
การขยับไหล่ซ้าย <laughs> คือมันนิ่งซะจนแบบ
<laughs> ปากกระตุกนิดนึง
มันนิ่งซะจนแบบ
อืม
ฮือแต่มันก็จะมีเขาเรียกว่า gesture บางอย่างที่ส่ง บอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอนะก็คือการส่งของไปอันนี้ต้องไปดูในหนัง
อืม อืม อ่าอืมอืม
มันจะมี detail เล็กๆที่ทำให้รู้ว่าอ๋อเขาชอบผู้หญิงคนนี้
อืม อืม อืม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 
นะ นะป้านึกพอจะนึกออกไหม
น้องน้องชินมินอาเล่น อะไรนะเชลโลอ่ะ อ่า
เล่นใช่แล้วก็แบบไปดูไปก็ไปนั่งเฝ้าดูเขาเล่นเชลโล ฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง <laughs> แล้วก็แบบ
เออ เออเออเออ
ก็ตอนคือที่ดูในเรื่องสำหรับดิฉันมีความรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ได้รู้สำหรับตัวดิฉันนะไม่
อ่า
ได้ดูหน้าแบบปรารถนาขนาดนั้นแต่หลายคนอาจจะชอบไม่รู้
เหรอ
ย้อนความไปในปี2005
ป้าดูนะเราชอบในแง่ที่ว่าแบบเหมือนหน้าสดดีอะเหมือนมันเรียวงามมันเป็นผู้หญิงที่แบบ
เออ อ่ะถูกถูกอ่ะ ยังไม่ได้ทำจมูก
มันบริสุทธิ์เอ้ยมัน
ไม่ใช่
<laughs> มันบริสุทธิ์ไร้เดียงสาเออ
อ่า
แต่ก็ไปเป็นกิ๊กเจ้าพ่อได้นะแต่ว่ามันดูแบบเออมันน่าทะนุถนอมอ่ะมันดูไม่ได้ปรุงแต่งอะไรอะมันดูเรียวดีอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า อ่ามาเป็น อ่าอ่า ก็ดูเป็นสาวแบบ สาวตัวเล็กๆที่แบบว่าจะต้องมีคนคอยแบบดูแล
น่ารักจะตาย เออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่า <coughs> ก็ไปค้นพบนั่นแหละว่าเขามีกิ๊ก
อ่าจริงว่ะ
นะแล้วแต่ ในฮะหมายถึงในเรื่อง
ในเรื่องมีกิ๊กจริงว่ะ
ก็ ดูแล้วก็งงๆเขาก็คือในเรื่องเขาก็ไม่ได้เฉลยว่ากิ๊กหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ว่าก็คือมีการไปมาหาสู่มีการจอดรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แน่นอนนะ
เออเออเออ อืม อืม
พี่มาเฟียของเราก็หลงรักไปซะแล้วนะแล้วก็กำจัดไม่สามารถตัดใจที่จะแบบกำจัดได้แล้วและแน่นอนนะก็ประธานคังพอรู้เรื่องเข้าก็ตามเก็บ
อ่า จะเก็บไว้ไหมอ่ะ
ที่เหลือก็เป็นการต่อสู้
เออ
กันนะแล้วก็
เออ
จบลงยังไงก็ไม่รู้จะ อยู่หรือจะไปหรือจะพังงาบ
เดาเอาแต่
แบบ
โหดจริงนะ
หายไปแล้วนะไปอยู่ใต้ดินแล้วจะลุกโผล่มือขึ้นมา
เออ
เนื้อออกมาหรือสุดท้ายแล้วจะอยู่หรือจะไปหรือจะไปยังไงท่าไหนจะอยู่ท่าไหนไปดูเอาแต่ดิฉันว่าหนังปี2005เมื่อ20กว่าปีที่แล้วมาดูตอนนี้ก็ยัง
ใช่ใช่ใช่ อืม อืมอืมอืม ขอบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่หนังเกาหลีมันออกมาเยอะนะฉาย
อาจจะว่าพล็อตมันคลาสสิก อืม
ในโรงภาพยนตร์ในไทยอ่ะหลายเรื่องที่แบบติดติดเพดานคือมันทั้ง
อ่า อืม
ถ่ายก็สวยคอนเทนต์มันก็ดีบางเรื่องก็ออกงานแบบ
อืม
art art
อ่า
เยอะแยะเลย
อ่ะ
เออ
พี่ใช่ว่าก็ดูสนุกดีแล้วก็ดูถ่ายก็จะสวยๆแล้วก็ไปดูพี่เขาขยับไหล่
ดี อ่า เออ
ค่อยๆแบบดูมาดนิ่งนะแต่ว่าถึงตอนบู๊
เออ
ก็แบบเอาเรื่องนะหมายถึงบู๊สุดสุดใจขาดดิ้นอ่ะ
นี่ อ่ะก่อนที่จะมาจัดรายการก็ไปสืบประวัติเขาฉันไม่รู้เขาเรียนปริญญาโทแล้วเขาก็ไปเรียนเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ด้วยเทควันโดกังฟูอะไรอย่างนั้นน่ะเออเพราะนั้นน่ะมันเป๊ะไงมันออกมาเป๊ะเพราะนั้น
อ๋อ อ่า แน่นอน ใช่
เหมือนตัวเองเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นแบบเล่นแอคชั่นดราม่าใช่ใช่
ดารา อ่าเพราะจริงๆแล้วนักแสดงท่านนี้เนาะคุณลีเนี่ยเขาก็ไปอยู่ในวงการฮอลลีวูดด้วย
ใช่
นะก็ได้รับการยอมรับยอมหมายถึงว่า
เล่นเรื่องเรด ใช่ไหมเรื่องเรด
ใช่ดราก้อนอะไรที่ว่านะอืม
ภาษาอังกฤษ เรื่องเรดเฉยๆนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วจำได้ว่ากลบรัศมีบรูซวิลลิสหมดเลยอ่ะจริงๆสำหรับดิฉัน
อ่ะ คือ ขนาดนั้นเลย นะ ใช่จนทุกวันนี้เขามาโผล่อยู่ใน
เออ
Squid Game ก็ยังมีความรู้สึกว่าเขายังแบบ
กลบหมดอ่ะ
เออ
เออเขากลบคนอื่นหมด
ไปด้วยการแสดงด้วยท่าทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะ
อ่า อืมอืมอืม
ก็ วันนี้เหมือนมาอวยแบบ
เออ อวยพระเอกคนเดียว
รื้อฟื้น รื้อฟื้นความหลังครั้งเก่า
เธอเธอลำเอียงมากเธอไม่พูดถึงน้องชินมินอาเลย <laughs>
ไม่ชอบ ตามนั้นนะคะคุณผู้ฟัง อ่ะพักสักครู่เดี๋ยวเราไปดูหนังของป้าค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe CinemaCafe
มาค่ะป้า
ของคุณปีอะไรนะหนัง
2005
ของดิฉันใหม่กว่านิดนึง2017
ของคุณน่ะใหม่ยังนับว่าใหม่อยู
นับว่าใหม่อยู่ใช่ป่ะ
่ 2017โอ้แต่ก็ไม่ใหม่แล้วนะก็หลายปีแล้ว
อืม เออหลายปีแล้วหนังเรื่อง Breathe
อ่า
ที่แปลว่าลมหายใจโอ้โหกำกับโดยคุณ Andy Serkis นะหนังปี 2017 ประมาณ เกือบ2ชั่วโมงนะ 117 นาที
อืม อืม
ทีนี้เขาบอกว่ามัน based on true story นะ biographical drama
อืม อืมของใคร
ของตัวละคร เอกของเรื่องอ่ะในเรื่องเนี่ยก็คือคุณโรบินคาเวนดิชนะ
อ่า
ซึ่งแสดงโดยคุณแอนดรูกาฟิล
อืม
เป็นชาย
แอนดรูกาฟิลนี่เป็นลูกของ
ลุง <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน
อ่าไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะ เขาเล่นสไปเดอร์แมนไงเขาเล่นหลายเรื่องนะแต่สไปเดอร์แมนมีอยู่ภาคหนึ่งคนเนี้ยเขาเล่น
อ่าอ่าอ่า นึกว่าอืม
คุณโรบินเนี่ยเขาเป็นชายหนุ่มแบบ ฐานะดีเป็นพ่อค้าชา
อืม
นะแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ชีวิตมันน่าเอ็นดูเปิดฉากมานะแล้วก็ไปพบรัก
อ่าก็เป็น มีอนาคตอันสดใสว่างั้น
perfect
อืม
เป็นชายหนุ่มที่ perfect มาก
อืม
นะแล้วก็พบรักกับน้องไดอาน่า
อืม
ตอนนี้ฉากนี้อยู่ที่อังกฤษก่อน
อืม
ก็พบรักกันปิ้งกัน
อืม
จากนั้นทั้งคู่ก็ ตัดสินใจแต่งงานกัน
อืม
แต่งงานกันแล้วก็ไปทำธุรกิจชา
อืม
เขาค้าขายชาเนี่ยไปที่ประเทศเคนยา
อืม
เฮ้ยชีวิตมันแบบมัน perfect มากเลย
อืม
ก็แต่งงานกันไดอาน่าก็ท้องแก่ๆแล้วล่ะนะ
อืม อืม
ไปอยู่ที่เคนยาเพื่อนฝูงก็พร้อมเพรียงธุรกิจกำลังดีปรากฏขณะกำลังเล่นเทนนิสเนี่ย
อืม
คือพวกนี้เขาจะมีกิจกรรมเล่นฮูลาฮูปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
สักพักปรากฏว่าเฮ้ยโรบินอยู่ดีวู
อืม
บขึ้นมาแล้วก็มีอาการที่แบบว่า ค่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆก็บินกลับมาที่อังกฤษก็ค้นพบว่าเป็นโปลิโอ
อืม อืม
และ
อ่า
คือเรื่องมันจะตัดเร็วมากเลยในช่วงแรกนะที่นำเข้าสู่โปลิโอแล้วก็ทำให้กลายเป็นอัมพาตครึ่งก็คือตั้งแต่
อืม อืม ช่วงล่างเหรอ
ช่วงล่างตั้งแต่คอลงมาเลยคอเลยมือก็ยังขยับไม่ได้เลย
เอว ฮะ ไอ้ยะ อืม
ขยับได้แต่หัวแบบสั่นหัวได้นิดๆแล้วก็ พูดได้แต่กว่าจะฝึกพูดก็อีกนานเลย
อืม อืม
นะ เมื่อจะต้องมาจากชายหนุ่มอนาคตไกลแล้วก็ลูกกำลังจะคลอดอยู่แล้วอะท้องแก่ท้องยกกำลังจะคลอดไม่คลอดแลอยู่แล้วอุ้ย
อืม
แต่พอสามีเป็นอย่างนี้
เศร้าเลย
เศร้าแบบมันดิ่งลงมาเลยไงแล้วก็คุณโรบินก็รู้สึกว่าแบบ
อืม
อยากตายอะ
อืม
คือไม่อยากอยู่แล้วอ่ะรู้สึกมัน
ไม่รู้จะอยู่ไปทำไม
ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอยู่ด้วยเครื่องช่วยหายใจเท่านั้นคือหมอก็จะ วิเคราะห์ว่า อาการอย่างนี้มันอยู่ได้แค่เครื่องช่วยหายใจเท่านั้นทำอย่างอื่นไม่ได้เลย
อืม
มันคือการฟันธงไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ๋อก็อยากตายแล้วแต่คุณภรรยาเนี่ยเขาเรียกว่าแบบรักแท้นั้นมีอยู่จริงเลยนะอ้าวจริงไดอาน่าเขารู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
เธอจะตายไม่ได้เธอต้องอยู่ดูลูกชายของเธอเนี่ย
เติบโต
ลูกเนี่ยเติบโตขึ้นมาให้ได้เลยนะเธอต้องอยู่ให้ได้เลยนะ
อืม
ก็ ใช้วิธีการแบบว่า ถ้าอยู่แต่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะมีแต่อยู่นอนอยู่กับเตียงคนไข้ก็อยาก
ไม่ได้ทำอะไรงี้
ถูกก็ให้เอากลับมาบ้านโดยภรรยาก็ค่อยๆฝึก
อืม
ปฐมพยาบาลดูเสมหะเช็ดเนื้อเช็ดตัวขับถ่ายจัดการดูแลทุกอย่างพร้อมทั้งเอาเครื่องช่วยหายใจกลับบ้าน
ดูแล อืม อืม
เฮ้ย step ที่หนึ่งมันผ่านไปแล้ว
อืม
ก็คือว่าสามารถเราออกมาจากโรงพยาบาลซึ่งได้รับการแบบว่า ไม่แบบคุณหมอใหญ่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หรอกเพราะไม่มีความเชื่อว่ามันจะรอดเพราะว่า
อืม อืม
อย่างน้อย3 เดือนเธอก็ไม่รอดแล้วล่ะผู้ชายคนนี้อ่ะปรากฏว่ารอด
อืม อืม
ไฮไลท์ของเรื่องก็คือ เพื่อนชื่อเท็ดดี้ฮอลเท็ดดี้ฮอลเนี่ยเขาจบปริญญาเอกด้าน
อืม
อะไร archaeology โบราณคดี แต่ว่ามันจะเป็นสายแบบวิทยาศาสตร์ใช้วิทยาศาสตร์วิเคราะห์และเพื่อนคนนี้แหละเป็นคนที่ช่วยพัฒนาวีลแชร์
อืม อืม
นี่แหละ ไฮไลท์ของเรื่องสำหรับตัวเองนะจริงๆก็คือ ครึ่งเรื่อง
ต้นกำเนิดของวีลแชร์
ถูกต้อง เขาก็ค่อยๆพัฒนาคือรักเพื่อนอะแล้วก็มีความรู้ด้วยเพราะนั้น เรื่องนี้ ในความโชคร้ายของโรบินก็ยังมีความโชคดีว่าภรรยารักจริงดูแลจริงเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนมีเงินมีความรู้
อืมอืมไม่ทิ้งไปไหนอืม อืม
มีความจริงใจด้วยก็ช่วยกัน เท็ดดี้ฮอลเนี่ยชื่อจริงแล้วชื่อเอ็ดเวิร์ดโทมัสฮอล
อืม
คนนี้แหละคือคนที่แบบไฮไลท์สำคัญกาดอกจันได้เลยก็คือพัฒนาเช่น สร้างรถวีลแชร์ที่เอาเครื่องช่วยหายใจอ่ะ
อืม
ใส่เข้าไปในวีลแชร์ด้วยเพื่อที่จะทำให้แบบสามารถเราออกมาข้างนอกบ้านได้
อืม
ชีวิตมันก็จะเปลี่ยนไป
อืม
ค่อยๆจากยกเตียงก็พัฒนาเป็นเก้าอี้
อืม
จากเก้าอี้อาจติดเครื่องช่วยหายใจ
อืม
แล้วมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบเหมือนพระเอกแบบ สั่นหัวนิดนึงอ่ะคุณโรบินสั่นหัวนิดนึงเท่านั้นน่ะ
อืม
คุณเท็ดดี้คนที่เขาเห็นอ้าว สั่นหัวได้เนี่ย
อืม
ใช้อย่างนี้ก็แล้วกันเขาก็จะไปทำเหมือนแบบพอหัวสั่นนิดนึงให้หัวไปกระทบกระดิ่งอ่ะเพื่อที่จะเรียกแดน่าได้อ่ะนั่นแหละ
อืม อื ม
มันจะแบบ แก้ปัญหาต่อเนื่องมาเรื่อยๆจน
ค่อยๆพัฒนามานะอืม
โอ้โหแบบสมบูรณ์แบบจนสามารถที่แบบไปเที่ยวสเปนกันได้อะ
นี่ก็นึกว่าวีลแชร์มีต้นกำเนิดมานานแล้วนะ
ไม่
หมายถึงว่า
ถูกแต่ว่านี่มันเป็นวีลแชร์สำหรับคนที่แบบว่า
อ๋อที่เป็น
เป็นอัมพาตอ่ะเป็นอัมพาตคือส่วนมากวีลแชร์ก็จะแบบขาใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือตั้งแต่
อ่าอ่า ขาอ่าหรือแต่ยังพูดได้อะไรได้แต่อันนี้คือสำหรับ
ตั้งแต่คอเลยไงตั้งแต่คอ
อืม
พูดได้พอพูดได้
อืม
ตอนหลังอะค่อยๆฝึกพูดนะจนพูดได้ตอนแรกก็พูดไม่ได้เหมือนกันนะคือมันพัฒนาแบบ
อืม
ด้วยความแบบ ด้วยความรักจากภรรยาเลยแหละ
อืม
โดยเฉพาะและด้วยความฉลาดเฉลียวและความใจใส่ของเพื่อนด้วยเพราะนั่นโอ้โห
อืม
ถึงขั้นว่า
อืม
ไปสเปนกันนะไปเที่ยวสเปนกันเอาเสียบปลั๊กผิดแบตเตอรี่บึ้มขึ้นมาอีกคุณเท็ดดี้ก็บินไปช่วยแก้ปัญหาคือทุกอย่างมันเกิดจากปัญหาแล้วก็พัฒนาตึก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 ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
อืม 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 อืม
อยู่ได้จริงๆเขาเริ่มต้นนี่เปิดฉากมาที่เคนยาเนี่ยปี 1958นะเพราะนั้น
เห็น อืมเห็นไหมนี่ก็โบราณไงอ่ะยกเก่าอืม
ยุคโบราณเลยนะยุคโบราณเลยนะที่เริ่มเป็นอัมพาตเนี่ยนะ
อืม
เพราะนั้นเราจะเห็นพัฒนาการพอยุค60นี้นางเอกก็จะแต่งตัวแบบเปรี้ยวๆแบบกึ่งๆฮิปปี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ตอนเนี้ยคุณเท็ดดี้ฮอลถ้าเปิดดูเนี่ยเขาจะอายุ77
อ่า ถูกเขาเสียชีวิตต
อ๋อเสียชีวิตแล้วตอนอายุ77
อนอายุ54นะ
อ้าวเหรอ
เอ้ยขอโทษตอนอายุ64ตายปี 94ใช่ตายปี 94
อ๋อไม่ อ้าวเหรอ ทำไมในนี้
เหรอ
คนเดียวกันไหมเนี่ย
อืม
เอ็ดเวิร์ดฮอล
ไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดฮอลคนทำโรบินคาเวนดิสคือคนเป็นอัมพาต
อ้าว อ่าพูดถึงเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขา
อ๋อใช่เออเออใช่
อ่า เสียชีวิตตอนปี2001 อ่าโอเค
เออ แต่คุณโรบิน
ที่
ที่ป่วยอะนะที่ป่วยเป็นอัมพาตเนี่ย
อ่า อืม อืม
อยู่ได้อะถึง36ปีอะคิดดูก็แล้วกันจากการดูแลจากการที่ครั้งแรกหมอพยากรณ์เดี๋ยวก็ตายอะไรเงี้ยแต่ด้วยแบบเออมันพลังรักด้วยแล้วก็การช่วยเหลือรวมทั้งความรู้ทางเทคโนโลยี
อืมอืมอืม อ่าอ่า ก็เห็นลูกเติบโตอะนะถูกไหม
ได้เห็นลูกโตเป็นหนุ่มเลยอะได้เห็นลูกโตเป็นหนุ่มและที่ทีเด็ดก็คือว่า
อืมอืม อืม
ลูกชายอ่ะชื่อโจนาธานอ่ะเป็นโปรดิวเซอร์
อืม อ่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้
อ่าใช่ใช่ใช่อ่า
อ่าเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนทำเพื่ออุทิศให้กับ
พ่อ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็
อ่า
คุณเท็ดดี้ฮอลด้วยใช่ใช่ใช่
คุณลุงเท็ดดี้ เพื่อนพ่อ
สำคัญเลยคนเนี้ยเออเนาะเออเพราะนั้น
อ่าอ่า อืม
ถือว่ามันเล่นจริงโจนาธานเนี่ยมันไม่
อืม
ขอโทษเขาไม่ได้ทำเฉพาะเรื่องนี้นะ
อืม
ก่อนนั้นที่เป็นโปรดิวเซอร์ Bridget Jones Diary
อืม
Elizabeth The Golden Age อะไรเงี้ยคือทำมานานแล้วอะไรเงี้ยอยู่ในวงการนี้ก็
อืม ก็อยู่ในแวดวง ฮอลลีวูดอืม
ในหนังก็ทำอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ซะเลยอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันคือสิ่งมหัศจรรย์เหมือนกันนะก็คือแบบ
อืมอืม อืม
คุณพ่อป่วยตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องอ่ะจนเติบโตขึ้นมาจนลูกโตเป็นหนุ่มว่าลูกจะซึมซับถึงความป่วยเพราะลูกไม่เคยเห็นพ่อตอนเดินได้เลย
ในท้อง อืม อืมก็จริงเพราะเกิดมาก็
นะพอลืมตาก็เกิดมาพ่อเป็นอัมพาตไปแล้วนั่งวีลแชร์ไปแล้วแต่ว่า
นั่งอ่า
ก็ลูกก็จะคุ้นเคยอ่ะคุ้นเคยแล้วก็ค่อยๆช่วยกันดูแลเอาใจใส่อะไรเงี้ยเพราะนั้น
อืม อืม อืม
คือหนังเรื่องนี้มันอุดมไปด้วยความรักและความรู้อ่ะ เออ
อืมอุดมไปด้วยความรักและความรู้โอ้โห
มัน จริง จริงๆนะ
ไม่ใช่รักอย่างเดียวนะ
มันมีความรู้ด้วยมันมีความมาใจใส่ด้วยมีความรู้อย่างเดียวไม่มีหัวใจมันก็ไม่รอดนะ
อ่า อ่า
เพราะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งคือเขารอดแล้วเขาได้วีลแชร์ที่ดีแล้วอะ
อืม
แล้วเหมือนจะแบบ จะไปขยายความรู้ว่าให้ใช้โมเดลอันนี้เถอะคนเป็นอัมพาตคนอื่นจะได้ใช้ได้
อืม อืม
แล้วตอนนั้นไปที่เยอรมัน
อืม
แล้วมันมีศูนย์ดูแลผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอะ
มันอืม
ไปดูฉากนั้นเองช็อก
อืม
คือช็อกจริงๆมันสะเทือนใจมาก
อืม
ว่าเอออะไรยังไงอันนี้แนะนำว่าให้ไปดูเอง
ไม่พูดเดี๋ยวจะ spoil
ไม่พูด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 แต่ว่าฉากนั้นก็ถือว่า
อ่า
เออสะเทือนใจ
โอเค
ฝากเอาไว้ดีกว่ามันมีคุณค่านะเรื่องเนี้ยเราว่าดีจัง
อ่ามีได้ทั้งความรักและความรู้ อ่ะวันนี้ดูมีสาระตอนท้ายนะ
<laughs> หลังจากฟาดฟันเมื่อตอนแรกไปแล้ว
ละ อันนั้นมีความรักล้วนๆเลยแล้วก็ไม่มีความรู้อะไรนะของดิฉันนะ
เลือดสาด
เลือดสาดอย่างเดียวอ่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย